สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับ SanguansakB Channel นะครับ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่แหวนครับ สุจินโนแห่งเมืองเชียงใหม่นะครับ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันครับ เหรียญนี้ผมพิจารณาแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะแท้ครับ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆมาชมความสวยของเหรียญหลวงปู่แหวนกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ความคมชัดของหลวงพ่อจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาส่องกล้องดูนะครับ หน้าหลวงพ่อจะคมชัดสวยมากเลยนะครับ หูตัดนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ความคมชัดของตัวหนังสือนี่ก็จะชัดมากนะครับ หลวงปู่แหวนครับ สุจินโนครับ เหรียญนี้ก็ที่เห็นมาก็มีปั๊มกันเยอะเหมือนกันนะครับ มีของเก๊ก็มี แต่องค์เนี้ยผมลองไปศึกษาใน Google หรือดูใน YouTube มา ลองพี่พิจารณาจากพวกพี่ๆหลายๆท่านที่เก่งๆนะครับ ผมว่าน่าจะแท้ครับ ครับ ดูความคมชัดความสวยนะครับพี่ เหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลยครับ ลุงผมเขาเก็บใส่ถุงพลาสติกอย่างดีเลยครับ ดูรอยตัดกันนะครับ รอยตัดก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญปี 2520 ครับ เป็นที่ระลึกในหาทุนสร้างอุโบสถครับ เดี๋ยวนะครับ คิ้วหลวงพ่อจะชัด มีเส้นอะไรเงี้ยชัดมากเลยครับ สวยน่าเก็บครับ ผมเป็นคนชอบพระเหรียญนะครับ แต่เรามาดูด้านหลังกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ ครับ มีวันที่ 5 พฤษภาคม 20 อันนี้จะมีโค้ดด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆลองชมกันนะครับ มีรอยเส้นขนแมวด้วยนะครับ โค้ดจะอยู่มุมใกล้ๆเลข0นะครับ ตรง 20 นะครับ ลองดูนะครับ ที่ระลึกในงานหาทุนสร้างอุโบสถครับ วัดดอยแม่ปั๋งครับ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ครับ พวก ด้านหลังนี้จะเป็นเสมานะครับ เป็นเหรียญเสมาปี 2520 ครับ มือผมก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับขอโทษทีครับ มาดู รูเจาะกันนะครับ รูเจาะก็จะเป็นแบบ เจาะแบบปีเก่าๆเลยครับ ขอบเหรียญด้านบนสวยมากเลยนะครับ คือแบบงานเก็บดีละเอียดนะครับ หูเจาะรูเจาะธรรมชาติมากเลยครับ มีรอยปิ้นเล็กๆนะครับ เป็นรูเล็กๆ สวยมากครับ เหรียญนี้ เหรียญนี้ ผมว่าราคาที่เช่าหาเปลี่ยนมือกันนะครับ ก็จะอยู่พวก ที่ดูมาครับ ผมว่าสวยๆมันขึ้นอยู่กับว่า เราพึงพอใจที่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่า คืออันนี้เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงครับ เนื้อทองแดงเนี่ยรู้สึกว่าจะสร้าง 60,000 เหรียญครับ มันจะมีเนื้อเงินเนื้อนวะด้วยครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าสร้างจำนวนกี่เหรียญ ราคาที่เช่าหาเปลี่ยนมือกันครับ ผมว่าน่าจะอยู่หลักพันเนี่ยครับ แต่เป็นเหรียญปีเก่าอยู่เหมือนกันนะครับ เหรียญนี้ผมก็ยังไม่เกิดเหมือนกัน แต่สวยมากเลยครับ องค์หน้าหลวงพ่อจะเป็นบล็อกประมาณนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆก็ต้องศึกษากันดีๆนะครับ เบอร์มันมีเก๊ด้วยเหมือนกัน พวกพี่ๆเพื่อนๆใน YouTube อะครับ ก็สอนวิธีไว้เยอะเลยครับ มีเส้นขีดตรงยัน อะไรตรงเนี้ยด้วยครับเนี่ย มุมทางซ้ายบนเนี่ยนะครับ สวยมากครับ ก็คือถ้ามีโค้ดเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะแท้นะครับพี่ แต่เราก็ต้องพิจารณาหลายๆอย่างประกอบกันด้วยครับ เดี๋ยวนี้เก๊ทำสวยทำเหมือนก็เยอะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เหรียญหลวงปู่แหวนครับ สุจินโน แห่งเมืองเชียงใหม่ครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ